สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเพื่อนได้ทำมะนาวหยีค่ะ ทีนี้ผลของมะนาวหยีเนี่ยนะคะ เราใช้แต่น้ำ มันก็จะเหลือเปลือกนะเพื่อน พอเหลือเปลือกแล้วนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำมะนาวเชื่อมให้เพื่อนดูค่ะนะคะ วิธีการทำมะนาวเชื่อมนะเพื่อนนะ เราจะปอกเปลือกนะคะ วิธีการนะคะ อย่างนี้เลยค่ะนะคะ เราก็จะเลาะแบบนี้นะคะ เพื่อน พยายามเลาะอย่าให้ขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จนะคะ แล้วก็จะให้เพื่อนดูขั้นต่อไปว่าเราทำอย่างไรบ้าง เพื่อนๆคะ ในระหว่างที่เราปอกเปลือกเนี่ยนะคะ เราจะต้องแช่ แช่น้ำเกลือด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวพอนั่นเสร็จเนี่ยเราจะแช่น้ำเกลือประมาณสามสิบนาทีนะคะ น้ำเกลือเอาค่อนข้างเข้มหน่อยนะคะ แช่ไว้เดี๋ยวเราต้องไปล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วเนี่ยที่เราทำแบบนี้นะเพื่อนนะ ใครที่ขายพวกยำขายอาหารที่ใช้มะนาวเยอะๆนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามาทำแช่ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ เพื่อน มันจะฉีกจะขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้เพื่อนนะคะ จะแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ เพื่อนคะ เราได้แช่เปลือกมะนาวเนี่ยนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานอื่นอยู่เนาะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างเอาเอาน้ำเกลือที่เราแช่ไว้นี่ออกนะคะ เพื่อน เราจะล้างประมาณหลายๆน้ำนะคะ ล้างจนเขาขั้นแรกเราบีบก่อนนะคะ บีบมะนาวออกก่อน เอ้ยมะนาวเนี่ยนะเพื่อนนะ เป็นมะนาวที่เราคั้นเอาน้ำไปทำมะนาวหยีนะคะ คือเอาไปทำมะนาวเยลลี่หลีหยีนะคะ ทีนี้เปลือกนะคะ เราก็จะเอาเปลือกมาเชื่อมให้เพื่อนดูว่าถ้าเรามีเยอะๆนะคะ เราสามารถเชื่อมไว้ทานนะคะ หรือบางคนนะเพื่อนนะทำร้านกาแฟเนี่ยเพื่อน เราสามารถทำของพวกนี้ไปไปวาง ให้ลูกค้าซื้อได้เลยนะคะ เราจะล้างหลายๆน้ำนะเพื่อน ล้างจนน้ำใสเลยค่ะ เรามีมะนาวที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณแปดขีดนะคะ ไม่ถึงกิโลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลประมาณสี่ขีดนะคะ ในการเชื่อมนะคะใส่น้ำไปนะคะ กะว่าท่วมมะนาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือ นะคะ ตัดหวานเล็กน้อยนะเพื่อนนะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาพอ ตอนนี้เราให้น้ำเชื่อมเดือดเราใช้ไฟแรงได้นะเพื่อน พอน้ำเชื่อมละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอามะนาวที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วลงเลยค่ะ นี่เพื่อนจะได้แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ เพื่อนคะ เวลาเขาเดือดแล้วจะมีฟองเราก็ตักฟองออกด้วยนะ เพื่อนคะ นี่สักครู่ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวสัก เพื่อนคะ มะนาวเชื่อมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อน รสชาติใช้ได้ค่ะ แต่ยังติดขมนิดๆนะคะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆถ้าทำเนี่ยต้องล้างเยอะๆนะคะ ล้างเยอะๆ จะได้ไม่ขม คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ กดไลค์กดแชร์ พร้อมกดติดตามนะคะ จะได้พบกับคลิปใหม่ของเราอีก ที่จะนำเสนอ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน สวัสดีค่ะ